สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโอกาสเดินทางมาที่อุทยานพุทธมาฆบูชาอนุสรณ์นะคะ อยู่ที่จังหวัดนครนายกค่ะ
ครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ เช่นเคยครับ พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมเยียนนะครับตะเวนตามสถานที่ของวัดนะครับ วันนี้เรามาไหว้พระทำบุญกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ สถานที่ที่มีพระพุทธรูปเยอะที่สุดเลยนะครับ แล้วก็มากที่สุดเลยนะครับ
ค่ะ
เรามาติดตามชมเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันนะครับ วันนี้ อหญิงผมอาจารย์นัทก็ มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดนครนายก
ค่ะทิวทัศน์สวยงามค่ะ
นะครับ แม้ที่แรกว่าจะเข้าไปเที่ยวที่น้ำตกสาริกาซะหน่อยเถอะนะครับ เพราะว่า โอ้วันนี้รู้สึกแดดร้อนมากเลยไม่ไปดีกว่านะครับ ก็เลยพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ สถานที่แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ก็นานเลยนะครับ นานแล้วเราไม่ได้มากันเลยนะครับ วันนี้มีโอกาสเดินทางผ่านมาแล้วก็ แวะเวียนเข้ามานะครับ เยี่ยมเยียนกันที่นี่นะครับ มาทำบุญไหว้พระตาม กำลังศรัทธาหรือว่าตามอัตภาพนะครับ
ค่ะ แดดร้อนแต่ว่าดูเป็นธรรมชาติ
ครับวันนี้แดดร้อนจัดเลยนะครับ แดดร้อนมาก
ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโบสถ์นะครับ พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมนะครับ ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ อย่างน้อยๆที่พวกเราได้นำเสนอออกไปสู่สายตาเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ เราคิดว่าท่านคงได้ความสุขกันไม่มากก็น้อยนะครับ ได้ทั้งความสุขและก็ได้ทั้งบุญเลยนะครับสำหรับวันนี้ พวกเราก็จะพยายามนะครับ พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับ แล้วก็บริเวณสถานที่ตรงนี้นะครับ สะดวกสบายหลายอย่างลานนี้กว้างมากเลยนะครับจอดรถจอดลาอะไรสะดวกนะครับ
ค่ะ ลานจอดรถ
สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่มีโอกาสเดินทางมาจังหวัดนครนายกนะครับ ก็สามารถที่จะไปเที่ยวน้ำตกนะครับ หรือว่าจะไปตามวัดตามสถานที่ต่างๆ อีกมากมายเลย
เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมีไปที่น้ำตกเนาะ
ครับ ครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาโอกาสหน้าเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมไปเที่ยวน้ำตกกันนะครับ ตอนนี้เราก็พา เพื่อนๆทุกคนมาอยู่ที่บริเวณสถานที่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ในข้างในพระมหาเจดีย์ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามีพระสารีริกธาตุ อยู่ในนี้นะครับ เราก็เข้าไป กราบขอพรกันนะครับ วันนี้ท้องฟ้าสีฟ้าสดใสมากๆเลย
โอ้สดใสจริงๆเลย
นะครับ ที่สดใสไม่ใช่อะไรครับ วันนี้แดดร้อนจัดเลยนะครับ แต่ก็บรรยากาศดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะแดดร้อนจัดก็จริงอยู่ แต่ว่าอากาศ ลมพัดเย็นสบายนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่บริเวณพระสารีริกธาตุแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามชมอยู่ตอนนี้ก็ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันไปเรื่อยๆในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ
ค่ะ
เราก็จะพาเพื่อนๆเยี่ยมชมกันไปนะครับ ตรงที่เราอยู่บริเวณแถวนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกัน
ก็เป็นสถานที่โล่งนะครับ เป็นสถานที่โล่ง ก็มี เสียง เขาเรียกอะไรนะ
อึ่งอ่าง
อึ่งอ่างจิ้งหรีดหรืออะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ยที่เราอยู่บริเวณ
เพราะว่าเป็นธรรมชาติไง
เสียงดังเข้ามาชัดเลยเมื่อกี้ขนาดแดดร้อนๆยังมีเสียงอึ่งอ่างร้องนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติเขาก็แล้วกันเนาะ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณหลวงพ่อพุทธชินราชองค์ใหญ่แล้วนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ แล้วก็มี พระพุทธรูปอย่างมากมายเลยนะครับ บริเวณด้านหลังก็เป็นทิวทัศน์เป็นภูเขาเป็นธรรมชาติสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับใครได้ชมคลิปนี้แล้วเราบอกได้เลยว่าได้บุญเต็มๆเลยนะครับ เราถือว่า เพื่อนๆและท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ช่วยกันหน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยวัดนะครับ บุญกุศลนี้ไม่ไปไหนเลยนะครับ ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมี
ค่ะ
ก็ขอให้ช่วยกัน
ท่านผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะ
นะครับ ครับก็ถือว่าเป็นการบำรุงวัด เป็นการอนุรักษ์ พระพุทธศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไปนะครับ ตอนนี้เราก็มา ชมไปแล้วก็พร้อมทั้งน้อมสักการะบูชาขอพรไปในตัวได้เลยนะครับ เพราะว่า เราเชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆบางคนที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆก็ยังไม่มีโอกาสได้มานะครับ แต่ไม่เป็นไรถึงไม่มีโอกาสได้มาก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรผ่านในคลิปนี้ได้เลยนะครับ เราเชื่อเหลือเกินว่า ถ้าความศรัทธาเกิดอะไรก็ต้องเกิดนะครับ
หรือว่าจะไปด้วยตัวเองก็ได้
ครับ
ไปไม่ยาก
ถ้ามีโอกาสเดินทางมาก็มาที่ตัวเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ เพราะว่า สถานที่แห่งนี้ก็อยู่เลยวัดหลวงพ่อปากแดงนะครับ เลยวัดพรามณีมานะครับ เข้าเส้นสายน้ำตกสาริกานะครับ เพราะว่าสถานที่ตรงนี้ วิ่งจากปากทางเข้ามาก็ไม่ไกลนะครับ ก็ไม่ไกลจนเกินไป ก็เลี้ยวที่ขวามือนะครับ วิ่งมาก็เห็นแล้วนะครับมิฉะนั้น เพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีความสนใจต้องการอยากท่องเที่ยวตามวัดตามพวกเรามานะครับ
เดี๋ยวงวดหน้าเราจะพาไป รับประทานอาหารแถวน้ำตก
ครับเดี๋ยวมีโอกาสเราจะไปที่น้ำตกกันนะครับไปหาอาหารอร่อยๆรับทานกันที่โน่นนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าน้ำตกก็ช่วงนี้ยังมีน้ำตกไหลดีอยู่
ยังมีอยู่
นะครับก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางไปเที่ยวกันเยอะทุกวันนะครับยิ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี่โอ้โหเยอะเลยนะครับยิ่งเป็นวันหยุด หรือว่าวันขัตฤกษ์ต่างๆนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ มีแต่พี่น้องประชาชนหลั่งไหลกันมาอย่างมากมาย วันนี้พวกเราก็ ขอแรงสนับสนุนหน่อยนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามนะครับ ก็มี พี่น้องนะครับมีท่านผู้ชมหรือว่ามีแฟนรายการก็ ติดต่อผ่านมาทาง Facebook นะครับก็อยากจะถามว่า อยากจะ ให้การสนับสนุนจะทำยังไงนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการอยากจะสนับสนุนนะครับในการที่เราเผยแผ่วัดช่วยเหลือวัดช่วยเหลือพระศาสนานี้ก็ขอให้ท่านติดต่อผ่านทาง Facebook มาคุยกับเราเป็นส่วนตัวนะครับตรงนี้เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่นะครับเป็นการช่วยเหลือวัดช่วยเหลือพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไปนะครับ
ค่ะส่วนพี่น้องประชาชนชาวไทยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งตามให้พวกเราด้วยนะคะส่วนพี่น้องชาวลาว ซอยกันเด้อซอยกดกันเยอะๆเด้อซอยแด้ซอยอาจารย์หญิงเด้อ
ครับแหม อาจารย์นัทก็อยากจะว่าเราเหมือนกันก็ว่าไม่เป็นพูดไม่เป็นนะครับก็พูดได้แต่ไทยอย่างเดียวอาจารย์หญิงก็เป็นคนไทยแหละนะครับแต่ก็พอพูดได้เล็กๆน้อยๆเพราะว่าเคยไปอยู่กับพี่น้องชาวลาวนะครับก็เลยติดมาบ้างเล็กๆน้อยๆครับก็
เออ กดกันหลายๆเด้อ
พี่น้องนะครับชาวไทยและพี่น้องทั่วโลกที่กำลังติดตามอยู่ในช่องของเราในขณะนี้นะครับถ้าท่านถูกใจแล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับ และกดติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
ค่ะ เพราะว่าโอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะตั้งโต๊ะในการคุยเจรจาในการ คุยกับพี่น้องประชาชนเนาะ
ครับเดี๋ยวคลิปหน้า คงมีสักคลิปหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เราจะเป็นการพูดคุยกันโดยตรงเลยนะครับแต่ว่าเราจะไม่ไปถ่ายวัดที่ไหนทั้งนั้นนะครับเราจะพูดคุยกับพี่น้องนะครับคลิปหนึ่งเลยมิฉะนั้น รอกันนะครับและติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ คอยติดตามชมพวกเรานะครับ แล้วเดี๋ยวเมื่อถึงเวลาแล้วในคลิปนั้น อาจารย์นัทก็จะแสดงตัวตนให้ท่านได้ดูนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงแบบไหนยังไงจะได้รู้จักจะได้เจอกันนะครับ
เออจะได้รู้ว่ารอขนาดไหนดำขนาดไหน
โอ้โหไม่ต้องห่วง
ขาวขนาดไหน
ถ้าพูดถึงอาจารย์นัทนี่ พูดถึงง่ายๆว่าพูดแบบภาษาคนโบราณนะครับเขาบอกว่าถ้าตกใต้ถุนลงไปนี่ไม่ต้องมองหาเลยนะครับหาไม่เจอ
หาไม่เจอ
ไอ้ที่หาไม่เจอนี่ไม่ใช่แล้วก็คือมันดำจัด ดำจัดนะครับอาจารย์นัทเป็นคนดำนะครับดำเป็นตอตะโกเลยนะครับ ยังไงก็เพื่อนๆครับช่วยกันติดตามนะครับช่วยเป็นกำลังใจส่งเสริมพวกเราหน่อยนะครับ ให้เราเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางให้ถึงนะครับของ YouTube นี้นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เรากำลังทำนะครับ เพื่อเป็นการเผยแผ่วัดช่วยเหลือวัด เพื่อที่จะให้บรรลุเป้าหมายนะครับ
ค่ะ
ทาง YouTube ของเรามิฉะนั้นช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ
การเผยแผ่เนี่ยคือเราได้บุญกุศลอย่างมากมาย
ครับเพราะว่า
ท่านผู้ชมก็กดไลค์กดแชร์ได้บุญอย่างมหาศาลเลยค่ะ
การที่เราเผยแผ่ช่วยเหลือวัดเนี่ยเราทำตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็ช่วยเหลือวัดจริงๆนะครับ
ค่ะ
เราไม่ได้ไปเรียกร้องค่าใช้จ่ายหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นกับทางวัดเลยนะครับเราทำด้วยใจจริงๆเพื่อช่วยวัดเพื่อช่วยพระศาสนาพุทธของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบเนื่องต่อไปเราทำด้วยใจศรัทธานะครับทำด้วยใจศรัทธาจริงๆมิฉะนั้นก็ขอแรงใจจากเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ยังไงก็ชมแล้วก็อย่าชมเลยไปนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ค่ะ พี่น้ องชาวลาวพี่น้องชาวอีสานซอยในเด้อ
ครับก็ ช่วยกันนะครับ อย่างน้อยๆเราคิดว่า ท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่เข้ามาชมอยู่ในช่องของเราเนี่ยท่านได้บุญแน่นอนได้บุญจริงๆนะครับนี่ไม่ได้พูดเล่นนะครับเพราะว่าพวกเราเนี่ย ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ แล้วก็ขอแผ่บุญนี้ให้กับเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมในช่องและในคลิปของเรานี้
ค่ะ
จงรับบุญรับกุศลกันนะครับ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะไปบวชพระอีกแล้ว
ครับก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปทำบุญกันต่อไปจริงๆแล้วพวกเรานี้ชอบทำบุญนะครับทำมากทำน้อยทำนิดทำหน่อยขอให้เราทำเถอะทำบ่อยๆนะครับ
ไปทำบุญอีกแล้ว ค่ะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพราะอาจารย์หญิงก็คือเป็นคนสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานนั่งสมาธิตลอดเรื่อยมาทุกวัน
ครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะครับเพื่อนๆสร้างบุญสร้างกุศลนะครับอย่าสร้างเวรอย่าสร้างกรรมนะครับเพราะว่าเวรกรรมมีจริงนะครับบุญมีจริงมิฉะนั้นทำแต่ความดีกันเยอะๆนะครับ
ค่ะ เขาเรียกว่า เราต้องมีหิริโอตตัปปะคือความหมายว่าเกรงกลัวต่อบาป
ครับเราอย่างน้อยๆเกรงกลัวต่อบาปอย่าสร้างบาปสร้างกรรมนะครับทำแต่ความดีบุญกุศลนี้จะได้ส่งเสริมนะครับทั้งตัวเราและทั้งครอบครัวของเราจะได้เจริญรุ่งเรืองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ขอฝากไว้นะครับทำแต่ความดีนะครับ
ค่ะ
อย่าไปทำในสิ่งที่ผิดนะครับเพราะว่าทำสิ่งที่ผิดแล้วเนี่ยมันแก้ลำบากนะครับ
ไม่ต้องมากเราแค่พรหมวิหารสี่ก็ดีใจแล้ว
ครับ
มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแค่นี้ก็ดีใจและมีพรหมวิหารสี่
ก็ช่วยกันติดตามไปทุกคลิปทุกคลิปนะครับ ก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับเดี๋ยว อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็จะหมดเวลาลงนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะกลับมาพบกันอีกนะครับก็ขอบคุณที่
ค่ะ
ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามาทุกคลิปทุกคลิปนะครับเราก็จะพยายามนำเสนอสถานที่ของวัดและสถานที่ต่างๆออกสู่สายตาพี่น้องและเพื่อนๆได้ดูได้ชมกันทางช่องนะครับ เพราะว่าเรารู้ว่าบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่มีโอกาสเดินทางไปแต่ก็ติดตามชมทางช่องเราก็ได้นะครับอ่ะช่วงนี้เราจะอำลาพาจากหมดเวลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะขอทุกท่านโชคดีมีความสุข อยู่ดีมีสุขนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ